พี่น้องออกจากฟาร์มแล้วก็มานั่งกินนั่นอยู่เนี่ยมานั่งตากแดดเนี่ยพี่น้อง แดดอุ่น มานั่งกินอันนี้พาพี่พ่อใหญ่ไปซื้อเดิม ใหญ่ไปซื้อเดิมผับข้างล่างเนี่ย อันนี้ผับอยู่น้ำทงหน้า ชื่อว่า อัน Queen Head ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะชื่อว่า Queen Head นั่งกันบ่ ผับเป็นจ้า <coughs> ผับเนาะพี่น้องเห็นบ่ อยู่หมองใดก็มีแต่ผับ อันนี้ก็อายุ500 ปีแล้วอันนี้แต่ผับอันนั้นนี่หมองนี้นะจะเป็นผับของเมือง โคเวนทรีติดต่อเขตแดนของอันเบอร์มิงแฮมนะพี่น้องเนี่ย นี่นะ อันนี้ผับติดต่อแดนของอันเบอร์มิงแฮม ที่ผับข่อยเห็นตอนแรกนะอายุ420 ปีนะผับของอันเบอร์มิงแฮมอันนี้ผับของเมืองโคเวนทรีต่อแดนกัน อันนี้ก็500 ปีแล้วจ้ะพี่น้อง ชื่อว่าผับควีนเฮด นะให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่น้ำทงหน้าพี่น้องอยู่น้ำฟาร์ม นี่แหละขายแพงแพงเด้ นั่งกินคลิปต่อจ้าคลิปสื่อมา คันแม่นอยู่บ้านกะข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำมานั่งกินกันนี่เนาะ ว่าแต่แล้วว่าแล้ว ว่าแต่อยู่เมืองไทยอยู่นี่ก็กินนะคะข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำกินที่สวนเนี่ยประจำเลยจ้าสวนหลังบ้านข่อยนะโอ้ย ขี้นก พ่อขี้นกพ่อใหญ่เคยเดินมาแล้ว นางเมื่อย พ่อใหญ่เป็นมาแล้วพี่น้อง <laughs> อาหารเสริมเพิ่น อาหารเสริมเพิ่น ดีซีนเด้
No, let's get your phone out. I put my phone on top of the plate again. Not in a minute, I'm okay. I'm just sitting.
Cheers ชนกันกับพี่น้องเห็นบอกผัวกับเมียชน <laughs> People can see you on that. นั่งกินน้ำกันพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวก็กินคลิปนี่แหละ เดี๋ยวจักหน่อยคนก็มานั่งเต็มทั้งนอกพี่น้องมานั่งตากแดดกันเขามานั่งตากแดด ก็มานั่งกินด้วยกัน อัน พี่น้องซื้อบ้านสมัยก่อนมันเน้นเป็นต้นไม้นะ เป็นต้นไม้สูงแล้วก็ม้วนโต๊ะซุมเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ หนาวร้อนนอนนะเขาจะมานั่งกินกับพ่อใหญ่อยู่นี่ก็จะนั่งใต้ต้นไม้ ตอนนี้ก็ตัดต้นไม้ออกแล้วเพิ่นก็สิวางโต๊ะนี่เต็มหมดเลย ก็ตัดต้นไม้ออกเนาะฝรั่งบ่มักอันห่มเนาะมักแต่แดด
Stay hungry for when we get to the other pub if you want to have fish and food there. Sunday dinners, probably. I think they still do Sunday dinners probably.
Harbour chicken said before, yeah.
I'd imagine they still do it. I don't know for certain. I would imagine so.
Harbour chicken very nice every time we came here. You see? Harbour chicken nice. บอกกันเลยว่าจะกินข้าวก่อนกลับบ้าน กินข้าวแลง กินข้าวแลงก่อนกลับบ้าน บ่ต้องไปเข้ามากินอยู่ลำบากอยู่เฮียน พี่น้องลมก็แห้งแห้งเด้ ลมบางอย่างแห้งยังบาดมันเป็นอันต่างอันจังหวัดเนาะต่างมาเป็นต่างจังหวัดแต่ต่างอันอยู่ชนบทเนาะ จากเพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะพี่น้องบ่แม่นว่า ต่างจังหวัดก็สิแม่นอันบ่ดีสันสิบ่แม่นนะคะ ในตัวเมืองหรือต่างจังหวัดเท่าเทียมกันหมดนะพี่น้องสิบอกไว้ก่อน เท่าเทียมกันหมดเลย ทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดเลย บ่แม่นว่าต่างจังหวัดสิบ่มีอันนั้นอันนี้บ่แม่นค่ะ ทุกคนเท่าเทียมกันหมด อะไรก็เท่าเทียมกันหมด เพียงแต่ว่าอยู่อันนี้มันต่างจังหวัดซื่อๆ พี่น้องเห็นป้ายรถเมล์มันบอกมันมีป้ายบอกมีตัวหนังสือบอกทุกอย่างคือกันหมด เท่าเทียมกันหมดอยู่เมืองนี่ บ่มีว่าเธอเป็นคนจนฉันเป็นคนรวย ฉันบ่คบกับบ่แม่นค่ะทุกคนคือกันหมด เท่าเทียมกันหมด ทุกคนซื้อหยังก็ต้องตามคิว จ่ายก็ต้องตามคิวหมดบ่ได้ลัดคิวบ่สามารถว่าคนรวยต้องลัดคิวก่อนนั่นบ่มีค่ะ บ่ได้ จนรวยก็ต้องตามคิวหมด บอกไว้ก่อน จนรวยไม่สำคัญสำคัญที่มารยาท ที่นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะมีแต่ต้นแอปเปิลต้นพลัมเป็นเต็มพี่น้องเต็มหมดนี่ เดี๋ยวนะเป็นนอกสิมาส่องให้เบิ่ง <laughs> สิมาถ่ายเบิ่งเต็ม เจ็ด ปิ้ง ส้นกันผัวเมีย มากินนะ กินขนมจ้ะพ่อแม่กันไปกินขนมจ้า กินขนมกันพี่น้องเนาะ นี่แหละสิพามาเบิ่งอันนี้แหละเพราะอันเมืองนี่มันมีหลายๆอย่างเนาะมันมี อัน อนุสาวรีย์ของอันคนอัน จุดศูนย์กลางของเมืองอังกฤษจ้ะแล้วก็จะมี อนุสาวรีย์ของ อันนักอันปั่นจักรยาน ที่เพิ่นตายแน่สงครามโลกครั้งที่สองนะพี่น้องเด็กไทยเบิ่งอ่ะนะ แล้วก็จะมี อันเขตติดกันกับอันเมืองที่ว่าเป็นฮีโร่ ที่ว่าไปซอยเด็กน้อยบ้านเฮาอันนั้นนักดำน้ำนะพี่น้องนะเป็นนักดำน้ำที่ว่าไปซอยเด็กน้อยบ้านเฮา อันหมูป่านะเด็กน้อยอันที่หมูป่าเนาะอยู่เมืองอันนี้นี่อยู่เมืองนี้แหละอยู่เมืองโคเวนทรีนะพี่น้อง อยู่เมืองนี้แหละ แต่ไปทางปุ่นก็เป็นของเบอร์มิงแฮมจุดศูนย์กลางอยู่เบอร์มิงแฮมมันเป็นต่อเขตกันนะพี่น้องข่อยย่างขมมาพี่ก็เป็นอันเมืองอันโคเวนทรีแล้วอันนี้แหละข่อยนั่งอยู่นี่เป็นโคเวนทรี แต่ตอนเขาไปทายตอนนั้นมองหันก็เป็นของเบอร์มิงแฮมนะ เดี๋ยวพี่น้องสิบางงเอ้าคืออันนั้นนะคืออันนั้นกับโคเวนทรีอันนี้กับเบอร์มิงแฮมมันต่อเขตกันจ้ะพี่น้องมันต่อเขตกันเนาะ ก็เลยให้รู้ แต่ตอนนี้มานั่งกินขนมยวน เมืองโคเวนทรี เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะกลับไปกินข้าวอยู่เมืองเบอร์มิงแฮม เขตเบอร์มิงแฮม <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่ง อากาศดีพี่น้องอากาศดีดีมานี่ นี่แหละกันอากาศดีพี่น้องคนอังกฤษก็จะเป็นออกบ้าน ออกไปหานั่งดื่มออกไปเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเลย คนนั้นผู้เฒ่ากันเกษียณนะเนาะเพิ่นก็ ปลูกดอกไม้นะพี่น้องเพิ่นจะปลูกดอกไม้ปลูกอันผัก ผู้ใดบ่มีอันที่สวนก็ไปเช่าอันที่ของรัฐบาลน่ะ ไปเช่าที่เพิ่นปลูกนะพี่น้อง เพิ่นปลูกเต็มเด้เพิ่นพ่อได้ไป อันพ่อได้เพิ่นไปนั่งคุยกันนะ เพิ่นปลูกเพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเพิ่นว่าปลูกว่า ยามเพิ่นไปหดผักเพิ่นก็ไปพ้อกันอยู่สวนนะผู้เฒ่าไปพ้อกันอยู่สวนก็ไปนั่งกลุ่มคุยกันมีหมู่กัน นะ คันว่าลางคนก็ บ่นั่นก็ไปอยู่อันบ้านคนผู้เฒ่าบ้านคนชรานะพี่น้องเนาะ แต่นี่เพิ่นพอเฮ็ดได้เพิ่นก็ไป เช่า ฝรั่งเพิ่น allotment น่ะเนาะ แต่อันนี้มันเป็นที่ให้เช่าว่าไปปลูกผักกินพี่น้องนั่นแหละเพิ่นก็ไปเช่าปลูกผัก พอได้มีหมู่ผู้นั้นมาปลูกหม่องนั้นผู้นี้มาปลูกหม่องนี้เพราะว่าในสวนนั้นคนนั้นเช่าหลายคน พวกคนเฒ่าคือกันนะเพิ่นไปเช่าปลูกผัก พอได้คุยกัน ยามผักขึ้นมาหลายๆกินบ่ทันเพิ่นก็เก็บไปแจกคนบ้านใกล้ๆกินบ้านใกล้เรือนเคียงแน่ เพิ่นก็ไปอั่นเก็บไปให้ เพิ่นบ่หวงนะ คันว่าเพิ่นให้เพิ่นก็ให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็บ่ให้นะ คือกันหมดแหละเนาะพี่น้องเนาะคันว่าให้ก็ให้คันว่าบ่ให้ก็จังไดก็บ่ให้
Oh,
มีคนมานั่งแล้วพี่น้องฝรั่งเพิ่นมานั่งสองคนผัวเมียเพิ่น
yeah.
มานั่งดื่มกัน จักหน่อยก็มาเต็มแล้วแต่มาก่อนหมู่ก็มาถ่ายคลิปดีจัง เดี๋ยวมานั่งถ่ายคลิปก่อนหมู่ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องบ่
Do you know, Don said, do you want any
Yes.
And then she said,
พวกเรามานั่งตากแดดด้วยกัน
any requested anything. And I said, I requested
Nice in the sun.
Pardon?
It's nice in the sun.
Yeah.
It's just a bit blowy still.
Don said,
Too much sun, too much wind.
I think
No.
Just be
she
Don't forget my
I know.
squirrel food and bird food
I'll write it down when I get home and then I'll look.
and what's the name? Food for yesterday before. Ah, chicken stock oh, not stock
Right.
chicken gravy. I forgot.
I'll write that down.
Yeah, you write down, yeah.
I'll write it.
Chicken gravy. ให้พ่อใหญ่ไปซื้ออาหารนกกับอาหารอันกระรอกมาให้มื้ออื่นเพราะว่าอาทิตย์หน้าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะเพิ่น holiday ทั้งอาทิตย์เลย เพิ่น holiday ข้อยก็สิเฮ็ดงาน ก็จะให้เพิ่นไปซื้ออาหารนกมาให้แล้วก็สิเอาไปวางไว้แล้วก็สิไปแขวนไว้นำต้นไม้ อยู่เรือนข่อยหลังบ้านข่อย แล้วก็สิเอาอันนกอาหารให้อันกระรอกมันกิน ก็สิไปถ่ายมันสิมาหลายมันก็สิมากินกันนะพี่น้องงามๆเด้ก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง สิมาล่อนกบ่ให้มันไปกินอันผักข่อยนำ เนี่ยวันในบ้าน
Okay.
One more time, cheers. อะไร
Sorry? Yeah.
<laughs> จังใดคลิปนี้ก็พอคลิปนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันกินหมดนี่ก็สิไปอันต่อทั้งอันพุ่นแล้วทั้งเขตเบอร์มิงแฮมแล้ว อันนี้กันอยู่โคเวนทรีอยู่ กินอันเบียร์อันมองนี้ ก็สิไปกินข้าวยวนอีกเมืองเบอร์มิงแฮม โอเคนะคะ ขอบคุณอันหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้พาพี่น้องมาอันนอกเมืองเนาะมาอันหมู่บ้านเนี่ยน้อยๆของอันเมืองอังกฤษจะมาเบิ่งอัน ชีวิตชาวนาเพิ่นเนาะชีวิตอันชาวนาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องTAN Traveler คนเดินทางนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ